โอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ล็อกส่วนต่างๆนะครับ ล็อกหัวล็อกท้ายนะครับทุกอย่างโอเคอ่ะ ทดลองนะครับแรกแรกเนี่ยต้องค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงมาค่อยๆนะครับ กันฝากระโปรงหักนะครับแต่โช้คเราได้ทำการยืดหยุ่นให้แล้วนะครับ ติดไหม ติดอ่ะ ติดไหมไม่ติด อ่าไม่เป็นไร โอเค ครับเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวลอง อ่า ค่อยดึงขึ้นนะครับ อ่า โอเคสปริงนิ่มนะฮะ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ